ถ้าในสมัยโบราณนี้เนี่ย มันเป็นเมืองของคนมีบุญ ลูกหลานที่เกิดมาเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีบุญ ประชาชนในยุคนั้นก็เป็นคนมีบุญ เมืองพญาธรรมปกครองเมืองเขาเรียกว่าเมืองเสียมพกเนี่ย ตั้งแต่เขาพนมดงรัก ไปจนถึงเชียงใหม่เชียงราย ไปจนถึงนู่น จังหวัดกาญ ไปถึงอุบลไปถึงหนองคายสกลนู่นแหละ ส่วนเมืองพญาขอมนี้เนี่ยก็ปกครองตั้งแต่ เมื่อเขาพนมดงรักเนี่ยลงไปนู่นถึงเกาะแกง
ไอ้แจ๋วมาแล้วจะไปไหน
แล้วก็ไปทางนู้นอีกไปถึงเวียดนาม แล้วก็ไปถึงนู่นถึงอ่าวไทย ตั้งแต่ตราดเนี่ยไปเพื่ออาณาเขตของเขาในสมัยโบราณ แต่ทีนี้เหมือนกับว่าฟ้าลิขิต พญาขอมนี้มีลูกชายพญาธรรมนี้มีลูกสาว พอแต่เติบโตใหญ่ขึ้นมา พญาขอมนี่ก็เลยคัดเลือก สาวงามเนี่ยทั่วทั้งเมืองให้เจ้าชายนี้เนี่ยแต่อภิเษก ในขณะนั้นเนี่ยเขาบอกไว้ว่า หาผู้หญิงที่ถูกใจเนี่ยมันหาไม่ได้ แต่ผู้หญิงงามเนี่ยมันมีแต่งามแล้วมันไม่ถูกใจ ทำให้เจ้าชายเมืองพญาขอมเนี่ย เกิดความเหนื่อยหน่ายในชีวิต ผู้เห็นเรือนร่างของ เขาเรียกว่า ผู้หญิงในเมืองของตนเองเนี่ย เห็นแล้วเซ็งเห็นแล้วเหนื่อยหน่ายในชีวิต พ่อก็เลยถามว่าลูกเอ๋ย ทั่วทั้งแผ่นดินแล้วมันไม่มีใครถูกใจลูกซะเลยนี้ ลูกชายก็บอกว่า ถูกนี่มันถูกอยู่ แต่ถ้าจะเอามาเป็นคู่ครองมาเป็นชายาเนี่ย มันไม่ใช่อ่ะ มันถูกระดับหนึ่ง แต่มันไม่ถูกใจทั้งชีวิต มันถูกแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่มันไม่ถูกใจทั้งชีวิต ต่อจากนั้น เขาเรียกว่าพญาขอมนี่ก็เลยเป่าประกาศไปยังพวกในพงในพรามต่างๆลูก คนป่าคนเขาอะไรต่างๆให้พามาให้หมดเลย พวกคนตักห้องตักห้อย เขาทงเขาถามเขาได้มาให้หมด อยากจะรู้ซิว่า ไอ้คำว่าความถูกใจนี่นะมันไปอยู่ตรงไหนเนี่ยความพอใจนี่ พอมาครั้งที่สองก็ปรากฏขึ้นมาว่า เจ้าชายก็ไม่ถูกใจอีก บอกว่าพอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปหามาแล้ว ต่อจากนั้นนี่ เจ้าชายเมืองพญาขอมนี่ก็เลยเก็บตัวเงียบอยู่บนปราสาท แล้วก็คลุกอยู่ในโลกส่วนตัวโดยที่ว่าไม่สนใจใคร ข่าวมันก็ร้อนไปยังเจ้าเมืองเขาเรียก พญาขอม บอกว่า จะปกครองต่อจากพ่อจะเอาแต่คำว่า เอาแต่ใจตัวเองที่มันไม่ได้นะ พ่อจะอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยอยู่กับลูกได้นานสักเท่าไหร่ อย่าไปบอกว่าพ่อนี้จะมีความเป็นอมตะอยู่แบบไม่ตายนี่เนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ ในที่สุด ก็เลยไปปรึกษาหารือท่านพญาโขนเขาเรียกว่าพญาโขนเนี่ย เขาเรียกว่าราชครู ให้ทำนายทายทักดวงดาวซิว่า มเหสีหรือว่าชายาของกุมารนี่นะ ของเจ้าชายนี่เนี่ย จะไปเกิดอยู่เมืองไหน จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของโหราศาสตร์ ยกกระดาษชนวนขึ้นมาทำนายทายทัก ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าเส้น ยาม เส้นดวงดาวเส้นวาสนาเนี่ย มันวิ่งขึ้นมาทางทิศเหนือ เขาเรียกว่าเหนือเมืองพญาขอม ก็คือเนี่ยแถบเนี่ยแถบบ้านเราเนี่ย จากนั้นเป็นต้นมา ในตำรานี้ได้กล่าวเอาไว้ว่า จะมีราชินีผู้หนึ่งจุติลงมาจากสวงสวรรค์ ชีวประวัตินั้นไม่ด่างพร้อย และเป็นที่รักใคร่ ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ฝ่าเท้า คาง รูปทรง เหมือนกับว่าเครื่องจำแลงมา ตามตำราได้พูดเอาไว้อย่างนั้น แต่ถ้าจะไปถึง ก็ต้องส่ง ราชทูต ปลอมตัวปลอมแปลง ไปสืบเสาะดูก่อน เพื่อต้องการอยากจะค้นหาซึ่งความจริงว่าในตำรานี้เนี่ยเขาเชื่อว่าอย่างนั้นเนี่ย ว่าจะเป็นจริงหรือไม่ จากนั้นเป็นต้นมา ทางพญาขอมนี้เนี่ย ก็เลยทำเขาเรียกว่าก็เลยแต่ง บุคคลผู้มีความสำคัญเนี่ย ประมาณ 4-5 คน เอาเครื่อง เงินเครื่องทอง เอาเครื่องเพชรนิลจินดาเนี่ย เอาที่ตัวไปด้วย แล้วก็ เพื่อจะนำไปขายให้กับบุคคลผู้สูงศักดิ์ หรือว่าบุคคลที่มี เขาเรียกว่ามีอำนาจวาสนา ที่จะเห็นคุณค่า ของเครื่องอัญมณีที่พญาขอมนั้นเนี่ย ส่งไปขายให้ ทีนี้จากนั้นก็ปรากฏขึ้นมาว่าการตกแต่งราชทูตผู้มีความชำนาญการเจรจาการมองคนมองลักษณะ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นณวินาทีนั้น ต่างคนก็ต่างควบมา เดิน มาจนถึงเมืองนี้แหละแต่ก่อนนั้นเขาเรียกว่าเมืองพญาธรรม มันก็ยังไม่ใช่เมืองเขาเรียกว่า อาณาจักรเสียงพวกหรอก มันเป็นเมืองพญาธรรม ร้อนแรงไปไกลเขาเรียกว่าไกลเลยแหละหลายร้อยกิโลเลยแหละ แต่กระบอกไม่ต้องพูดหรอกว่าเขากินข้าวที่ไหนเพราะคนสมัยโบราณเขาเป็นคนมีบุญ เขาเพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญาเขาคงเอาเสบียงไปด้วยนั่นแหละ พม่านี้เนี่ยเดินทางเข้าไปเฉียดนะณสถานที่หนึ่ง ดูไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับคล้ายๆว่า เป็นอาณาจักรย่อมๆ เป็นที่ที่สงบเงียบ เหมาะ แก่การที่ว่าอยากจะค้นหา ซึ่ง สถานที่แห่งนั้นเรารู้ข่าวอีกทีว่า เป็นที่ตั้งของเมืองพญาธรรม ทีนี้เมืองพญาธรรมนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ที่ตั้งของเมืองจริงๆเนี่ยมันอยู่ในแถบจังหวัดนครสวรรค์ ไอ้ที่ว่าปากแม่น้ำโพมันโผล่ขึ้นมาสามหันที่ต่อกันที่มันมาเชื่อมกันนั่นแหละ ทั้งแถบนั่นแหละเมืองของเขาเนี่ย แต่มันก็เป็นเมืองตั้งอดีตเมืองตำนานที่เล่ามาแล้ว ทีนี้ราชทูตนี้ก็เดินเข้าไป ทักทายชุมชนนั้นๆบอกว่าจะเข้าพบเจ้าเมืองเนี่ยนี้ได้อย่างไร เขาก็บอกว่าทุกๆเช้าเนี่ยเจ้าเมืองเนี่ย จะออกมาประพาส ดูชาวบ้านชาวเมืองนี้เนี่ย ทำไร่ทำนา ทำมาค้าขายอยู่แถบนี้แหละ แต่ทุกๆเช้า แล้วก็เลยอยากจะถามว่า จะเข้าใกล้นั้นเนี่ยพอจะบอกได้ไหมว่า ใครเป็นคนที่สนิทกับเจ้าเมือง เขาก็เลยบอกว่าชาวเมืองเนี่ยเขาจะสนิทอยู่กับคนคนหนึ่ง ซึ่งดูไม่ใกล้ไม่ไกลเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นคนคอยดูแล ข้าวปลาอาหารที่จะส่งเข้าพระราชวัง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับเขาทั้งหมด ถ้าพูดง่ายๆบ้านเราเขาเรียกว่าทหารเอก ของเจ้าเมืองน่ะ พอแต่รู้ข่าวแค่นั้นปั๊บเขาก็พาให้ทางนี้เนี่ย เข้าไป พูดคุยกับตีสนิทก็บอกว่า เขาเนี่ยมาจากต่างแดน แต่ว่าบังเอิญว่า บ้านเมืองน่ะ อยากจะปูทางทำมาค้าขายร่วม แต่ว่าการค้าขายของเขาเนี่ย คือเขามีสินค้าเนี่ย มาเสนอขาย ถ้าท่านนั้นเนี่ยสนใจก็ดูได้นะ พอคนสนิทของเจ้าเมืองเนี่ยเขาดูเครื่องแค่นั้นแหละเขาก็บอกว่า คนที่นำมานี่เนี่ยน่าจะไม่ใช่เจ้าของ น่าจะเป็นเพียงแค่ตัวแทนหรือว่าเป็นเพียงแค่ อะไรมาสักอย่างหนึ่ง จากนั้นเป็นต้นมา คนสนิทของเจ้าเมืองพญาธรรมเนี่ยก็เลยบอกว่า เขาไม่ขอดูแล้วแหละ แต่ว่า ความในใจของเขานี่เป็นยังไงเราก็ไม่รู้ จากนั้นก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ ไอ้เรื่องการจะค้าขายกับเมืองของเราเนี่ยกับเจ้าเมืองของเราเนี่ย พอคิดไปไว้ก่อนนะ เพราะว่าคนนี้เขาก็เป็นคนที่ฉลาด พอมาเห็นเครื่องทรง อัญมณีบางอย่างมันล้ำค่าเกินกว่าที่สามัญชนจะยึดครองได้นี่เนี่ย เขาก็พอจะเดาแล้วว่า จุดประสงค์ของผู้นี้คือใคร และมุ่งมั่นมาเพื่ออะไร จากนั้นก็ เลยให้คนนี้เนี่ยอยู่คอยตรงนี้ก่อน คนสนิทของเจ้าเมืองก็เลยพักม้าไปเลยนั่งม้าไปวิ่งไปเลยเข้าไปในพระราชวังไปในเมืองใกล้ๆกัน บอกว่า มีผู้คนอยู่กลุ่มหนึ่ง ท่าทางคล้ายๆเหมือนกับว่า จะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป ทั้งลักษณะท่าทางคำพูดคำจาเนี่ย มันก็เหมือนกับข้าพเจ้า ผู้รับใช้เนี่ยนายเหนือหัว แต่จุดประสงค์ของเขาก็คือต้องการอยากจะมา ค้าขายกับเมืองเรา โดยการถืออัญมณีเนี่ยล้ำค่าเนี่ยที่ตัวมาด้วย ซึ่งคนเนี่ยจะลงทุนค้าขายเนี่ย เขาจะไม่เอาของที่ล้ำค่าที่ตัวมาเป็นแน่แท้ เขาจะมาดูลาดเราก่อน ดูชั้นเชิงของการทำธุรกิจ ว่ามันพอจะลงทุนเอาของที่มีค่ามีราคาเนี่ยมาได้หรือไม่ แต่ครั้งแรก ที่ข้าพเจ้าได้สนทนาธรรมกันกับพวกเขานี่ เขามันเหมือนกับว่าไม่ได้ปิดบัง มีหนำซ้ำ ยังเอาของที่มีค่านั้นเนี่ยมาให้ข้าพเจ้านี่เนี่ยได้ดู จนข้าพเจ้านั้นไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจได้ว่า ก็เลย มากราบทูลท่าน เรื่องมันก็เลยเป็นมาอย่างนี้ ทีนี้ฝ่ายพญาธรรมนี้เนี่ยท่านก็เป็นคนที่มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็คือ ไม่ขี้ระแวงไม่ขี้ลังเลสงสัย และก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอ บวกกับ ในยุคนั้นมันเป็นยุคของ ไม่มี ความชิงชังความอิจฉาริษยา เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ ไปถามไถ่ให้รู้ ถ้าเขาอยากจะค้าขาย ในเมืองของเราจริงๆเนี่ย ก็ไม่เป็นอะไรเปิดใจรับเขา แล้วก็จุดประสงค์ของเขามายังไง เช้านี้เนี่ย ไอ้เธอเนี่ย นำเขามาพบกับเราได้ เราจะเปิดบ้านรับใหญ่ ต้อนรับ แล้วก็ปรึกษาหารือ เพื่อบางทีเราอาจจะได้มิตรภาพที่ดี โลกมันจะได้กว้างสำหรับเรา เราจะอยู่คนคนเดียว รู้สึกว่ามันก็ได้แค่นี้แหละ แต่ถ้าเราได้สนทนาพูดคุย พบปะ กับผู้ที่เสมอเหมือนกับเราเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย จากนั้นเป็นต้นมาคนสนิท ก็เลยนำข่าวมาบอกว่าเดี๋ยวเช้านี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย จะพาไปเข้าเฝ้าเจ้าเมือง ก็ปรากฏขึ้นมาว่าเช้านั้นเนี่ยก็พากันเดินทางไป เข้าไปในดินแดน เขาเรียกว่าเมืองพญาธรรม พอมาจัดห้องจัดอะไรต่างๆต้อนรับเป็นอย่างดี ก็ปรากฏขึ้นมาว่า ทหารเอกเนี่ย ของเมืองพญาขอมเนี่ยพอเข้าไปถึงแล้วเนี่ยจุดประสงค์จริงๆก็คือ ต้องการอยากจะรู้ว่า ไอ้ที่ตำราเนี่ยเขาทายทักขึ้นมาว่า ราชินีประดุจดังธิดาแห่งสวรรค์เนี่ย จะต้องอยู่ในแถบนี้แน่นอนเนี่ยแต่ว่ายังไงล่ะ พอพูดคุยกันได้แล้วก็ปรากฏขึ้นมาว่า ท่านเจ้าเมืองเนี่ย ตัวท่านเองนั้นเนี่ยอยู่เพียงแค่เท่านี้หรือ ก็บอกว่าเปล่า เรามีธิดาอยู่คนหนึ่ง ซึ่ง เราไม่ได้เรียก ให้มานั่งอยู่ตรงนี้ ก็เลยบอกว่าอายุเท่าไหร่ธิดาของท่าน ก็บอกว่าอายุประมาณ18และ19แล้วอยู่ขนาดนี้แหละ อย่างนั้นเนี่ย เพื่อเป็นมิตรภาพ พวกข้าพเจ้าเนี่ยก็อยากจะขอ หรือพูดคุย เพราะว่าเปิดโอกกันเลยว่าคุยกันแบบสบายๆ อาจจะคบค้าสมาคมศึกษาอะไรกันก็จะนั่น พอจากนั้นเป็นต้นมาก็เจ้าเมืองนี้ก็เลย ไปเรียกลูกสาวมา ทีนี้ลูกสาวก็ พอเขามาปั๊บเขาก็มานั่ง มันเป็นที่สะดุดตาสะดุดใจของบุคคลที่พบเห็นว่า ไอ้ที่ว่าเจ้าชายนี่เนี่ย ไม่มีความเสน่หาคนในชาติ คนในเมืองเลยนี่ มันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง คือลิขิตของสวรรค์เนี่ย มันถูกกำหนดมาแล้ว โดยหาที่ว่า หาข้อโต้แย้งไม่ได้ จากนั้นเป็นต้นมา พอพูดคุยกันแล้วถามไถ่กันแล้ว ไอ้ราชทูตนี้ก็เลยพูดออกความจริงว่าที่ข้าพเจ้ามาหาท่านในครั้งนี้เนี่ย เพราะนายเหนือหัวเนี่ยสั่งมา บอกว่า จะขอเกี่ยวดองกับคนเนี่ย ที่อยู่ทางแถบนี้ และเจาะจงที่จะต้องมาทางทิศนี้ด้วย เพราะว่าเจ้าเมืองพญาขอมที่เป็นเจ้านายของข้าพเจ้านั้น มีบุตรชายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถจะอภิเษกสมรส กับหญิงในเมืองได้ จึงเป็นเหตุทำให้โหรหลวงทำนายทายทักว่า ราชินีเนี่ย ที่แท้จริงเนี่ย ได้อยู่ณสถานที่แถบนี้ จากนั้นเป็นต้นมา ราชทูตนี้ก็เลยเอาของ ที่ติดหัวมาด้วยทั้งหมดเนี่ย บอกว่า ข้าพเจ้าเนี่ย ขอมอบของสิ่งนี้ ในฐานะตัวแทนของ เจ้าเมืองของข้าพเจ้า มอบให้ท่าน เพื่อแสดงความจริงใจ เพื่อให้รู้ว่าการมาของพ่อข้าพเจ้าในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แอบแฝงด้วยผลประโยชน์หรือเรื่องราวใดๆเพียงแต่ต้องการอยากจะทราบว่า ไอ้ที่โหรหลวงทำนายทายทักเนี่ย และก็จุดประสงค์ว่า ราชินีเนี่ยของเจ้าชายเนี่ย เดินจะต้องตั้งจะต้องเกิดอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ การมาของพวกข้าพเจ้าในครั้งนี้เนี่ย จึงขอถือโอกาส ได้ยนชม และก็จะได้เอาเรื่องราวนี้เนี่ยไปบอกกล่าวให้กับเนื้อหัวของข้าพเจ้าได้ทราบว่า ในเรื่องที่ทำนายเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง จากนั้นเป็นต้นมา พวกทหารเอกของเจ้าเมืองเนี่ยก็เลยมอบของกำนัลทั้งหมดเนี่ยอย่างมากเนี่ย ให้ เป็นสมบัติมิตรภาพณสถานที่ตรงนั้น จากนั้นพอพูดคุยกันกินข้าวปลาอาหารกันแล้ว โดยสบายอกสบายใจ ไม่มีแม้แต่กระทั่งคำว่า จะต้องมาระแวงกันอีก ก็เลยนี่ไป หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยทหารเอกเนี่ยก็เลย ขอตัวกลับไปในเมืองคืนก็เมืองพญาทอง ก็ไปเล่าเรื่องราวให้ทั้งหลายให้ฟังเลยบอกว่ามันเป็นจริงเนี่ยท่านเจ้าเมือง มันเป็นจริงเนอะ ไอ้ที่ว่าทำนายทายทักดวงหลาวาสนาเนี่ยมันเป็นจริงจริงนะข้าพเจ้าเคยเห็นมาก็ตาม ถามคนนั้นก็บอกว่าใช่คนนี้ก็บอกว่าใช่ ในที่สุด ทางวังของพญาขอมก็เลยแต่ง ราชทูตอีกครั้งหนึ่งไปทำการ ขอมั่นหมายและก็ขอแต่งงาน ในวินาทีใกล้ๆนั้นแหละ พอราชทูตเข้าไปพระก็ส่งตรงนี้ไป